ครับตอนนี้ก็เช็ค แล้วครับก็มีได้ลองเปลี่ยนสวิตช์ไป2ตัวนะครับ แล้วก็ สวิตช์ขา ไฟเข้าตัวนี้ไล่ลายแล้วครับมันจะวิ่งมาที่ IC ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยครับปรากฏว่ามีตัวนี้ C ตัวนี้ มันเสียอยู่นะครับ
ครับก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครับในช่อง changwach DIY นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก FC ทุกท่านนะครับวันนี้มี FC ส่งลำโพงบลูทูธมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับการไม่ออกภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ รุ่นเนี้ยนะครับใครเคยใช้มากหนักๆโอ้โหหนักมากเลยครับนี่ แต่เห็นมีลำโพงอยู่ดอกเดียวนะเนี่ยที่สังเกตไฟมันส่องผ่านนะด้านนี้ไม่เห็นนะครับ เนี่ยอันนี้เราก็มีด้านนี้ด้านนี้อีกดอกนะครับมันจะกลับ ลำโพงจะกลับด้านหน้าหลังนะครับ อาการที่ FC แจ้งมาคือปุ่มเร่งเปิดเร่งอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะลองก่อนนี่เหมือนกับจะแกะมาแล้วด้วยนะนี่ FC น่าจะลองแกะมาบ้างแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอลองก่อน ว่าอาการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองเทสให้ดูโอเคครับตอนนี้ก็เชื่อมต่อแล้วเดี๋ยวผมลองเชื่อมต่อ YouTube กันนะครับ เสียงไม่ดังนะครับ เสียงเร่งไม่ได้ครับ เร่งแล้วมันก็เบานะครับ เนี่ยพอจะเร่งแล้วมันจะเบาครับ โอเค อาจจะลองเดี๋ยวลองเช็คที่ปุ่มก่อนนะครับ ว่าจะเป็นที่ปุ่มเปล่านะครับ เนี่ยเสียงหายไปแล้วครับ โอเคนะอาการแบบประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวผมก็ลองเช็คก่อนนะครับลองแกะก่อน รุ่นนี้แกะยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาแกะครับรุ่นนี้ ใช้แจดาว6แฉกนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม แจ6แฉกนะครับ หัวไม่เล็กไม่ใหญ่ประมาณกลางนี่ฮะ ครับด้านนี้ยกขึ้นมานะครับนี่ฮะมองกงเลยครับ นี่ฝาเขาจะเป็น นี่เราจะเป็นปีเนียมนะครับโอเค อย่างนี้นะครับนี่ฮะ ในขอบนี่จะเป็นยางนะครับยางแกะออกได้นะครับนี่ฮะ แกะน็อตนี่8ตัวนะครับนี่ ครับ เงี้ยอย่างนี้นะครับเนี่ย ได้นะครับ ค่อยยกนะครับเผื่อมีสายพงสายแพรนะครับค่อย อึ๊บมาค่อยๆนะครับนี่ฮะ ข้างในก็จะมีพวกสายแพรอยู่นะครับนี่ฮะเปิดมาด้านนี้เลยครับนี่ฮะ เราจะเอา จะมีกาวอยู่นะครับอันนี้เป็นใยแก้วนะครับเอาออกไปก่อนนะครับใยแก้ว จะเจอลักษณะนี้ครับ ก่อนอื่นอย่างที่ผมบอกทุกครั้งคือ ถ่ายรูปไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะสายมันเยอะมันจะใส่ผิดแน่นอนเลยโอเคนะครับอันนี้จะมีแบตอยู่2ชุด นะครับแบตมีตรงนี้อยู่ก้อนหนึ่งไอ้ตรงนี้2ก้อนนี้2ก้อนนะครับแบต อันนี้บอร์ด เร่งเบาอยู่ตรงนี้นะครับบอร์ดมีชุดนี้ชุดเดียวแล้วบอร์ด โอเคเดี๋ยว ขอปลดสายก่อนนะครับ ก่อนอื่นถ่ายรูปก่อนเลยนะครับพวกกาวดำๆพวกนี้นะครับเนี่ย เราต้องเอาทินเนอร์แต้มๆนะครับ งั้นมันจะแกะไม่ออกนะครับเราทินเนอร์แต้มๆให้กาวมันอ่อนตัวนะครับเนี่ยทั้งนั้นเลยครับ จะแกะเพื่อจะเอาบอร์ดนี่ออกมาครับ โอเคครับเดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับตอนนี้เราก็ปลด สายกันแล้วครับ จะได้ลักษณะนี้ครับนี่ฮะ ลำโพงครับแล้วก็สาย ลืมที่สำคัญคือต้องถ่ายรูปไว้แล้วก็ตรงนี้จะมี สายแพรเส้นหนึ่งระวังด้วยนะครับ เนี่ยซ็อกเก็ตสายแพรอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถอดนี่ครับตัวแผงบอร์ด แบตเตอรี่อันนี้ไม่ต้องแกะครับเพราะจะอัดกาวไว้ครับ เพราะแบตเตอรี่ไม่ได้เสียหายเลยนะครับนี่ตรงนี้แบตเตอรี่จะมี4ก้อนนะครับ น่าจะ ไฟอยู่ที่ 7.4 โวลต์นะครับ แต่จะเลือกใช้นะครับนี่ ต้องสไลด์ขึ้นอย่างนี้ครับตัวแผงบอร์ดตัวนี้ดึงขึ้นอย่างนี้ครับเดี๋ยวต้องลองหาวิธีดึงครับ เราต้องดูด้วยว่ามันติดอะไรไหมข้างในนี่ไหมนี่ฮะตรงนี้จะมีปุ่มอยู่ครับ โอเคมันตรงนี้จะติดกาวนะครับต้องค่อยๆแกะดูนะครับ ว่ามีกาวล็อกตรงไหนหรือเปล่านะครับ แล้วขอบนี่เขาจะ อัด เหมือนไอ้ ผ้าสักหลาดเพราะเทปดำกาวไว้เนี่ยฮะแล้วก็ค่อยๆแงะขึ้นมานะครับ นี่ขอแกะจะแกะบอร์ดนี้ขึ้นมานะครับต้องลอกไอ้นี่ออกก่อนนะครับแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับมันจะเป็นกาวอยู่
เนี่ยก่อนนะครับ
ครับ แล้วก็เอามันจะมีนี่ครับตัวพลาสติกอยู่ด้านในนะครับต้องแกะออกก่อนนะครับเป็นยางนะครับ อยู่ใส่อยู่ด้านบนนี้ครับ เสร็จแล้วก็ค่อยใช้นี่ครับใช้ไขควงนะปากแบนนะครับแงะตามขอบงัดคล้ายๆแบบทำแบบเหมือนแมลงครับอย่างเงี้ย สองข้างสลับกันอย่างนี้ครับ บอร์ดนี้ก็จะขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับเนี่ยแล้วก็ยกออกมาอย่างนี้นะครับนี่ฮะได้บอร์ดมาแล้วครับ จะแกะมาได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ฮะ ครับตัวนี้เราก็ได้ตัวบอร์ดมาแล้วนะครับนี่ฮะ ของลำโพงบลูทูธเจ้าตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามา ลอง คืออาการ ของเขาก็คือว่าเร่งเสียงไม่ได้เสียงมันจะเบาหมดเลยก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนนี่ก่อนเลย อันดับแรกนะครับลองเปลี่ยนสวิตช์ เร่งเสียงนี่เป็นสวิตช์บวกลบนี่ก่อนเลยนะครับ2ตัวนี้ก่อน ว่ามันจะหายไหมถ้าไม่หายเราก็ต้องมาไล่เช็คพวก IC ต้องมาไล่ลายว่า ลายสวิตช์เนี่ย มันวิ่งไปไหนไปผ่านพวก IC ตัวไหน R ตัวไหนค่าปลาตัวไหนนะครับเราก็ต้องไล่เช็คทีละจุดไปแต่พื้นฐานเบื้องต้นง่ายๆเราลองเปลี่ยนสวิตช์ดูก่อนนะครับ โอเค นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนสวิตช์ก่อนนะครับ ลองเอาสวิตช์สองขาแบบนี้ลองไปก่อนนะครับ ที่สวิตช์แบบนี้ไม่มีก็อย่างนี้ลองได้ครับ เอาแค่ลองก่อน ว่ามันกดแล้วมันจะเร่งกลับมาเหมือนเดิมไหมอันนี้กี้ลองเช็คแล้วมันก็ยัง โอเคอยู่นะครับสวิตช์ปุ่มลดเสียงเนี่ย ไม่จะช็อตอะไรถ้าช็อตคงจะดูจุดอื่นอีกนะครับโอเคเดี๋ยวขอประกอบลอง test ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เช็ค แล้วครับก็มีได้ลองเปลี่ยนสวิตช์ไป2ตัวนะครับ แล้วก็ สวิตช์ขา ไฟเข้าตัวนี้ไล่ลายแล้วครับมันจะวิ่งมาที่ IC ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยครับ แล้วก็เช็ค C ขาปลา รอบๆนี้แล้วก็ R ปรากฏว่ามีตัวนี้ C ตัวนี้ มันเสียอยู่นะครับ C ตัวนี้ วัดแล้วมันช็อตลงกาวครับแต่มันช็อตไม่เยอะนะแต่มันช็อตนะครับเนี่ยตัวนี้เลยก็ลองเปลี่ยนมันเป็นค่า100นาโนนะครับตัวนี้ต่อลงกาวครับต่อมาจากขานี้ขาลบตัวนี้ต่อมาลงกาวนะครับ ก็ลองเปลี่ยน ดูครับตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนสวิตช์2ตัวแต่เกิดว่าใช้ได้ก็ต้องเปลี่ยนหมดครับยกชุดเลย6ตัวสวิตช์นี้นะครับ ก็ตอนนี้ลองเปิด test แล้วก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดู ครับตัวนี้ก็เนี่ย เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเชื่อมต่อบลูทูธกันครับก็จะได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคงต้องไล่ เปลี่ยนอีก4ตัวนะครับตอนนี้มันยังดังบ้างหยุดบ้างนะครับ เนี่ย โอเคครับก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวก็ขอลองก่อนครับ ก็เดี๋ยวต้องรอเปลี่ยนสั่งสวิตช์ก่อนนะครับ เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับทุกตัวเลยนะครับอันนี้มันใส่ลองเฉยๆนะครับแล้วก็มีเปลี่ยน C ตัวนี้ไป1ตัวนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนเสร็จแล้วหรืออะไรมาเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ
No other to stand beside. Only you make me feel alive. You're my love, take me higher. Stay with me, never leave my desire.
ก็พอฟังได้นะครับ แต่ก็มีอาการเป็นบ้างนะครับพอถ้ามันเป็นเราก็มากดลดหรือเพิ่มนะครับ มันก็จะฟังได้เปลี่ยนไปในถ้าการนี้แล้วก็กด ก็ บางทีถ้ามันตัดเงียบ มันก็จะติดขึ้นมาเองเหมือน IC ตัวนี้ IC ขยายนี่มันร้อนด้วยครับ พวกนี้ถ้าร้อนแล้วมันจะตัดนะครับ ก็มี IC ตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ คือมันหาข้อมูลไม่ได้ไม่มีอะไรครับ โอเคครับ